อุ้ย
อะไร
เหี้ย
นะ
หน้าเหมือนเมียกูเลย
ไม่ใช่หัวอยู่นี่
นี่ไง แองกี้มาม่า
ไอ้ที่ยืนกันสี่ตัวตรงนั้นน่ะถ้าไมโครเวฟกูเป็นอะไรตายหมู่นะมึงเล่นเนี่ย
ไม่ใช่
อ๋อไม่รู้อะ
ไม่ใช่ผมเลยโอ้ นี่กูสั่งลาซาด้ามาเพียบเลยเนี่ย
พี่สั่งอะไรมาพี่
กูไม่มีเวลาซื้อของเว้ย อ้าวเนี่ยจอยมึงแกะอย่างเงี้ยอีกแล้ว
ซื้ออะไรไร้สาระอะไรนะ
อะไรไม่ของอ้าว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 
เอาเมียมาซื้อของไร้สาระจ้า
เมียด่ายังซื้ออยู่ ใส่ vinegar
พาไปดูล้างไมโครเวฟให้ดูหน่อย
vinegar คืออะไรวะ เหมือนไวอาก้าป่ะวะ
ไม่รู้ไวอาก้าคืออะไร
ใช่ป่ะ และนี่กูเอาอะไรไปอุ่นอาหารนี่ควยโดกันหมดบ้านเลยเดี๋ยวนี้ ไวอาก้า
พี่อยากกิน
ปิดกันไอ้เหี้ยเดี๋ยว ไม่ใส่เท่าไหร่วะนี่ไงมันมีบอกอยู่ไอ้เบื้อ
ไมโครเวฟอยู่ไหนวะ
แต่กูมองไม่เห็นวะ นี่ไงเหี้ยไวอาก้า กับน้ำ
แล้วทำไงต่อ
ผสมเสร็จใช่ป่ะ
เนี่ยแม่งกลิ่นเหมือนนี่เลยอ่ะจิ๊กโฉ่ใส่หูฉลามอ่ะ
กูรู้แล้วใช้ไง
กิน โห
ไม่ใช่เหรอ
ไมโครเวฟพี่สะอาดเลยอ่ะ
ไม่ใช่เหรอวะ
พี่ฟ้าเมื่อกี้กินกะเพรามาหรือเปล่า
กินขี้มา
ว่าแล้ว
ไอ้เหี้ยหวีเป๋ด้วย
กู
มัน
ว่า
จอย
ไมโครเวฟแม่งพัง
เนี่ยหวีเป๋จริง
ไมโครเวฟแม่งพังเชื่อหนู
ไอ้สัตว์เป็นมารุโกะเมียกูเลยไอ้เหี้ย พังก็ซวยอ่ะเช่นเนี้ย
หนูรู้อะไรพี่ซื้อเพราะว่าเหมือนเมียพี่แน่นอนเลยเนี่ย
มึงดูตัวเด็ก แองกี้มาม่าป่ะเหรอมึง
ทรงผมและหน้าตานี่โหพี่อย่าบอกพี่มันปีดา
เดี๋ยวมันก็เห็นนี่เหี้ย เสร็จปุ๊บใช่ป่ะเหมือนเมียกูใช่ไหม กูก็เผาแม่งด้วยไฟแรงที่สุดอะไอ้เหี้ย ไม่ใช่แล้วมึงฉีกขยับเลยจะรู้กว่านี้มันใช้ไฟเท่าไหร่
พี่มึงฉี่ไม่ให้หนูฉี่นะ
มึงกูเห็นชัดๆเลยเมื่อกี้
อ๋อ
อ้าวเนี่ยจอยมึงแกะอย่างเงี้ยอีกแล้วเดี๋ยวพี่เอกก็ด่ามึงอีก
นั่นไงพี่เดี๋ยวพี่เอกก็บอกเองเดี๋ยวพี่
เมื่อกี้ตากล้องก็ฉีกถุงกูไอ้เหี้ย
เอิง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 มึงอ่านดิอ่ะ
ครับ อ่านไม่ออก
พอกันเลยไอ้เหี้ย
เฮียแม่งอ่านไม่ออกก็บอกแล้วแม่งไม่ได้เรียนหนังสือมาอย่างพวก
ใช่
พอกันเลยไอ้เหี้ย
นี้
ลองดูแล้วกันมันบอกเท่าไหร่นะ7 นาทีเหรอ
เขาบอกว่า7 นาที
7นาทีมันแรงไปปะวะไอ้เหี้ย
เฮียเอิงแดกก่อน
อะไรอ่ะน้ำพริกหนุ่มเหรอผมไม่กิน
พี่ไม่มีแคบหมูอ่ะไอเอิงเป็นอิสระ
เวลาผมซื้อแคบหมูไปฝากเพื่อนๆมันก็ด่าผมว่าทำไมไม่ซื้อน้ำพริกหนุ่มผมก็เลยบอกว่ากูไม่แดกมึงก็ไม่ต้องแดก
เดี๋ยวเรียก
ไม่แดกน้ำพริกหนุ่มเหรอ
ใช่ มึงก็ไม่ต้องแดก
มึงดูก่อน
แดกหมูไม่ได้
ซ่อมบ้านกูยังเป็นรูปควยเลยนะ
ไม่ใช่ อันนั้น ปลาไหลไฟฟ้าไม่ใช่ลูก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจอย
7
จอย
พี่หนูว่า
นาที
จอยเจ็บไหมวะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่ว่ามัน
พี่เอซื้อไมโครเวฟใหม่เลยนะคะ
อย่านะไมโครเวฟเครื่องละ20,000 กว่าบาท
ไม่ใช่ว่าไอตัวตุ๊กตามันละลายเหรอมันเป็นพลาสติก
เออพี่ฝ้ายมันละลายปะวะ
ไม่ละลาย
ปล่อยออกมาก่อนปล่อยออกมาก่อนเดี๋ยวมันระเบิด
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา เออระเบิดเนี่ย
ไม่ฟังความเครื่องนึง
จริงเหรอ
ไม่ใช่กูทำ
เครื่อง
กูไม่ได้ทำมันเหลืออีก2 นาที
เอาออกมาปรากฏว่าหัวอีมาม่าแม่งละลาย
ละลายไม่เท่าไหร่ที่ถ้าพังขึ้นมาอะไรเหี้ยเข้าอีก
ไม่เป็นไร
เฮ้ยดูอีกทีที่มันบอกอะไรมันบอกยังไงวะอันนี้ของกู
เลย
มึงไม่รู้อ่ะถ้าอ่านไม่ดีก็พวกมึงทั้งหมดนี่แหละ ก็อยู่ด้วยกันหมดอ่ะ
ไมโครเวฟ for 7 minutes on high
แต่มันบอกว่าไฮนี่คืออะไรต้องเอาไมโครเวฟไว้สูงๆไอสัตว์ชิบหายแล้วไม่เชื่อด้วย
ไม่ใช่
แต่ไมโครเวฟกูเป็นอะไรกูจะทำหน้ามึงไปด้วยเนี่ย
แต่เมื่อกี้กูเตือนเองแล้วนะว่าอย่าไปใช้ไมโครเวฟเขา
ไอ้ที่ยืนกันสี่ตัวตรงนั้นน่ะทำไมไมโครเวฟกูเป็นอะไรตายหมู่นะมึงเล่นเนี่ย
ไม่ใช่
ไม่รู้อะ
ไม่ใช่ผม
ไอเอิงเลยเหี้ย
โอ้